ไปไปบ้านั้าหลังครับอ่ไปไปกระเป๋าไปกระเป๋าไปกระเป๋าไปไปไปบ่ไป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 บ่ไปที่ไปไปไปยังเกคยยังเือเป็นแนวนะคุณไม่มีดังในนั้เนี่ยนะหาเงินไหลาย สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อสี่สุขสุขคนมวันนี้เดินทางกลับบ้านนะพี่น้องแต่ว่ากลับกัปพี่ต่อเนาะพี่ต่อกับสิกลับบ้านนะพี่น้องเลยเมื่อบ้านครับเมื่อบาทเป็นเต็นเต็นม้อรับบาทบาดอนอันเพราะว่าเมืออื่นบุญบ้านบาดอนพี่น้องเลยก็ดีแล้วบุญบ้านบาดอนกับสิไปเวียดต่อครับพี่น้องพี่ต่อพี่เวียดอันวันที่หกที่เจ็ดปะ ันทเจ็นเจ็าะเจ็ดเจ็ดปเก้าสิบนะครับทางแปดสี่เจ็ก้าวันนี้ก็จะเดินทางเมื่อะว่าก่อนเมื่อนีไปแวเอามาพี่น้องว่าเป็นอำาของก็แของเลยก้ของใสรก่อนเพราะว่าท่านเนี่ยมาส่งพี่น้องเห้ยเห็นไหมจังเรนกรขับไปเอาเยอะอำเภอยฝ่เราานะปกติเขามาส่งก่อนบมงนะดส่งเขา ดี่บอมฝากคองมาให้เอื้อยเครื่องปั่นก็ได้ว่าสิบแวลเครื่องปั่นนียังบุกปั่นสี่พันพันตียังเยอะเลนะให้น้องเรียกเราเดินทางตอนนี้เทามาเอาไปจ้างข้าวบดไงอันนั้นเครื่องบดหมูแม่นสบายเราต้องไปจ้างข้าวบดนะน้อแท่งเนี่ยเห็นว่าไปจ้างข้าวบด ไ่ชาร์จไล่ให้ดปพูดนะยึดให้มีหมูบดให้เลยไงซื้อหมูบดเลยเฮ้ยนี่ซื้อหมูอะไรเนี่ไปจ้างบดอีกหมูบดมีอยูะไร UCp นะมีอยู่แต่ว่ามัดยึดตลาดดาวเฮืองมันต้องไปจ้างบดอีกไงเห็นไหว่ามันไปอ่ะสมมติว่าขันท่อไปซื้อใน CP มันจะบรคุ้มกว่าปะจัดคือกันว่าหนาสี่เทียบราคาหรือมั้งกลัวมัดดีกลัว CP มันก็สีอันนั้นกลัวเนาะจะแพงกว่า พี่น้องเดินทางศูนย์ฮอนด้ามอเตอร์ไซค์ฮิลร้านมาออกพี่ชีไอเจนี่ยจะไกลเลยเนาะจะไกลลุนนี่เอ๊ะทุกคนเราจะไม่ได้เอาเราจะมาเอาหมาเราแล้วใครเนจะไใครเอฟซีไหมมักลูฟี่แล้วนี่ยยูซายก็เข้มเข้มอันเด็ตัวไหน ไปไเไปเอายเปเอาหมาเอหมาคนเทียวต่อแต่ลงล่เป็นกันตีถากับไปสื่อกงเสียงเนี่ตีอะไรนาะเอาขึ้นยังสามตัวแบบนี้ไปนซสลเหรอถ้าจะเอาแล้วแน่นเหรอ กสื่อจากไหนเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะขี้ไล่ทำพี่สื่อจากไหนวะไอ่อีโอ้เพื่อนให้เอามาเหรเนาะชน่ออืไกันเนาะโอ้ยเดี๋ยวาขึ้นนมาตอนนีท่านย้มเงมอพกเดินค่ะขี้แก่นี่เนาะขี้แบะนี่ แกโทษซับ่ายรูใช้เบอร์โทหลางมีคนมีคนอยากมีคนอยากได้วโทเดี๋ยวแค่นำบัตรให้น่อครับาเบิรน้ำบัตรนะครับน้ำเบอร์น้ำตัหัี่ลาะรคดนน้าอยเขาถามนะง่ายเดี๋้วพี่น้องยุบซี่อุบลราชานีนะครับบ้านลกหมาลกงตอกพี่เด้อ จะแอดมาถามได้ครับมาขนาดทรงได้เหรดเส่รได้ใส่ตัวนั้นน่ารักมากเไงนั่นหลักตัวนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยตอนดื้อๆดื้อหนีเมืองซองอ่ะลดได้ค่ะพ่อเนี่ยราคาคุยกันมินิเจอร์มินิเจอร์ เดือสอง่นบอกะมาะปอปลาฟมันซัถังเงินสเดือสองนม่ก็จัาเอาขาเลยปลายมันอะนีตัวนี้แ่ขัดสีย่าูะได้ครับไปทายตรง้หนอยู่ข้างหน้านนั้นันั้นนอันนอออั้น้น้นนันอันออเนออัันออันังอันอ้ จ่านักใจเงื่อนเพลินเห็นมันแล้วไปซื้อโค้งบาทไหมซื้อโคงยังซื้อลันน้ำหน่องสาวกันเลยไปยูเล่าเด้อไปรูปพี่โจมตอนนี้เรามาซื้ออยู่ที่อันนาบิกซี่อุบลเออนาบิกซี่อุบลเนาะเราซื้ออาอาหารมาน้ำขอบคุณพี่นิกเด้อทางสวีเดนเนาะเป็นซื้ออาหารมาให้เพคนเรา ช่วยออกช่วยช่วยออกค่าอาหารให้คนดูคนโอนเงินมาให้มือนหนพี่น้องมือนสื่อมาพา่นละี๋ยวเขาสื่อมาเลยอันนี้พันปัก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 ักมาพันมีแมวนาหดเลยพี่น้องกูได้หนักแมวจิ๊บชื่ออะไรอ่ะเร็ว ta là ngạm ấy Nên ngạm mà Nhưng cắt sổ ấy Mèo Mẹ tôi cao ở tôi này như bỏ Và cái bạn hả nó lấy lục Chạy dạy sư nhận lô lô Ôi phi <laughs> ดิสดวงไอพี่น้องเดินทางกลับเดี๋ยวนอกวันนี้นนนจเจียวมากลับแล้วทางหารเพื่อนว่าเอาขามบ่เป็นยังเนาะก็จาเอาขามหลายคนอยู่เข้าไปทรงเล่าแมนเพราะว่าเพราะว่ามันถูกกฎหมายพี่น้องใบวัคซีนเอ,เอาแล้วเ่เอาแล้วเห็นดีมีใบวัคซีนน้ำเลือพี่น้องหลานคายมาก็จาสีหายกันโรคหาโรควัคซีนร่วมหาโรคเนาะ มันยังไม่ได้ซักแต่วัคซีนบวะเดี๋ยวเ้าไปซักอยู่บ้านก็ได้เซื้อเด้เซื้อทั้งครีมอาบน้ำทั้งหน่ำหอมอยู่ดีกินดีก็กูอีกตัวนี้กินอาหารสอบกินอาหารสอบฟันสี่ได้กินแต่ตอนยังน้อยเท่านั้นแ่่พีน้องเเยยูฮนกินแกงน้ำใหม่ยูมเงินกินแกงน้ำใหม่ตอนยังน้อยก็เสื่อเสื่อเนกินอยู่ว่ะอาหารสอบเดี๋ยวนี้ละ แบบเบียวนี่นะใหญ่ไปกะจ้ำข้านีแม่ให้กินครับสิ้นหลอดเด้อจ้อกเอาขึ้นมาขึ้นมาลูกมาี่ต้องเป็นนักสูบขั้นทำเนียบเอาเอาชีวิตหมาหน่อยเนาะเกิดเกิดเป็นลูกเศร้านะาเพื่อนๆเป็นอะไรดิยังไงตุ๊กพาพี่น้องถ้ารถผมสิคิดทั้งหมาทั้งคนเด้อพี่น้องเมากินซิครีดซ้ำคนผู้หนึ่งสี่ทีนางซ้ำคนผู้หนึ่งเหมือนเด้อหมา อันนั้นเพิ่นแท้มานี่ห้เด้วนี่เงี้ยวห้องเหี่ยวคอ๋อแต่มันเหี่ยวมันก็อันนั้นเด้มันก็เป็นแบบแผ่นเพิดมั้งมันก็ไม่ใชแผ่นเพิดนะใส่กระชิโพดซ่จำคนเลยมีมี่เหรสิเดินทางกลับบ้านเนาะบัดนี้ตอนนี้ชิชิปต้องล่ะฝาไปจำ้าลงมาหามันเถิดเออจะไปจำน่ะกะให้พี่ตตอกอดไว้เนาะ ลูกชายกูตหาหักอะีรเฮ้ยอม่อเมื่อวานนี้ออกแค่น่าหากักเอ้ยจะได้เจอสิบหกักเนาะขี้ไล่ใส่คนมอนนี่คือบกขึ้นให้เป็นตะลุนเวทเนี่เปลี่ยนสัญชาติแทนมีเปลี่ยนสัญชาติเป็นลาวแทนนีตหาหักว่ะไปไปไปกลับบ้านเขาเน่าล่ะเนาะแล้วไปทางไหนเนาะ ใครซื้อมันว่าบักลูฟี่ซื้ออีวกี่ต่อ,อเที่ยงอยู่เนาะเพราะว่าฮะบักดิซี่โอ้โหซื้อวัน <c oughs> นอกคากดิซี่ <c oughs> ดิดซี่ดวงมาอยู่บ้านมีซื้ออินดีลักกี้รายการนูน่นี่ลูฟี่ฟรีซ้ำโตพี่เนาะแล้วเมื่อให้อีเมดาเนาะอีเมด้าว,ว่าผู้ฮักมาหันโบกเกียเขาจะเถื่อผู กูกูดว่าห้าขันแล้วว่ากูแกซุ่เส้าซุเพชรซุแหล่ที่แม่แล้ววาแม่นพิ่มเราอยู่ดี่นาะช่วงนีส้สายันเพิ่นกอดเยอะผู้นี้กูนัน่นเพิ่นบอกกอดได้เพิ่นว่ามันมินไฟกระดิบ,บกมมระบนี่จะแขวะกอดน,นั่นมาเลกี่ปีนี an, น่อันี้มา,าม,มีสกุลรุ่นชาคิน่ารักจังน้ำกัดสั่นมาทำอะไรสั่นมา เตยติดบิดาพี่น้องเฮ้ยเตย,ยนลูกปต้องอ,อ๋อปต้องอ,อ,อ๋อเกียรติสังข์ลดเอาจังไลก็อหอดบ้านแล้วนั่งยืนตอนนี้ว่ามหอด้านนะพี่น้องไม่ใชขานด้านเนาะซึ่งตอนสามด้านจะเข้ากับสองลูกจากรถพี่น้อง ก็ติดตอ่อยู่ในโดดเดียวอะไรเด็ครับแต่ตอนเมื่อหอนนั่น,น,อนไ <c oughs> อ,กกพอ้พีต่ตก็อยู่ในโดดเพอเดียตอก็ัักสเดพี่ดอกติจะดูฟังเสียงเนี่ยเออแปดอุ้ยนแขงสิฮะดดเอเมันอยากนอนีอ่นอนตอนเาขี่มาเาอ,อุ้มมันเนาะมาฮะก็มาใส่กงมัง ห้าสิบปันแาวนีม่รถสิบวันพี่ต่อพี่น้องก็น่าดูก็น่าเออน่ได้อนี่เหรอไมเห็นน้อยขี้เห็นเอ๊หยุดร้องแล้วสามหัวเทียนอีกประมาณสองตะมงพี่น้องใส่แอร์รถพี่ต่อแต่ฮักลิ พ <c ười> ี <surtout guided snail> ่ต่อตีต <elas> <Oh, ้นพี <2: y classy> ่ต่อพี่น้องเอ้ยว้ามันชอบห้องเด็กพี่ต่อเด็กพี่ต่อเราจะไปเห็ดอะไรเอกสารกันเนาะส่วนวาสุกับของลงไปให้กันเดี๋ยวมาสดุแหละวัลลามามันห้องตอนแบบว่าเปิดประตูอัดประตูมันตื่นพี่เนาะมันมามันอยาขึ้น ดไปพี่โตออันนี้ไปทักนิทานนะฮะสิเถามาปั๊มเพราะว่านี่แต่จากคลองรถไปปั๊มอันนั้นลรไปปั๊มอยู่แน่นั่นแหละลูกลูกเลือดลูกรถต้องมาปั๊มเองอยู่ทางไหมพี่น้องจะมีสองในคนย่างขามไปปั๊มมาปั๊มแล้วแป๊บเดียวอัน ต้องขี่รถตามเนี่ยนครับต้องไปลัดแล้วอยู่คนจะฟังนะตรงนู้นทางไปอ่าต้องุปปลาฮาวคนต้องรถอ,อุโมงค์แล้วพี่น้องเพราะว่าทั้งๆเนี่ยเป็นรถรถเที่ยวคนเที่ยวก็ได้คนเทียยเท่ยวก็ได้ให้กันแต่ว่ารถอุโมงค์มันชิบลอดไทยกว่านะพวกมีรถขับผ่านเท่านะนาทำสิ่ง่างสบาย คนก็ยังแต่คนอยู่สินะขอแต่เอาไปปั๊มพัสสปอร์ตแต่มันคขบทั้งออกแลยเขาบายบายสองพเน้อคนบ่มีเลยสบายเลีถ้ <S <S <an> าอย่างขาไมันจะสบายพี่เนอะไม่ได้อุ่นข้ทางเดียวรถกับ้นมันขนาดไปทางเดียวกัน ไปต่อมพาสปอร์ตยู่พุนแหลกยิ่งนี่แสดงว่าพี่ต่อห่อ,อตอนเทาะแล้วนี่พี่ต่อ,อยี่ปุ่นพี่น้องปวดแหลกออกมาทางกล่าวแตสุดป,ประมาณน,นี้โอ้พี่ต่ออยุ่นเมื่อนี้บ้าสุกต้องขี่มอเตอร์ไซค์เมือ่อวานเลยพี่น้องบันน้ขี่รถใหญ่เมื่อกับพี่ต่อ อแหลตเลยมารถมาขอบไปไวอันนั้นข้างรถข้างรถบรรทุกโอเคต่อหอหมดละสบายพี่น้องเอาขามได้อยู่เด้อรมากเลยแต่ว่าเอาขามตัวเดียวพี่น้องตัวหนึ่งสองโตมันึ่งกว่าะยังแต่ว่าหันห่อเอาขามหลายโตนี่มันก็จะเป็นแบบธุรกิจเลยสินะ ก็าะกระตุกแบบว่าจะถามเนี่ยหรือว่ามันต้องมีเอกสารนั้นตรงนี้สลายตัวตเวลาตัวเดียวเอามาเรียงเป็นจ่ายบริหารเพราะว่าจะคล้องหามมาว่ามันบริได้พิดก้นไม้นะมันถือเพราะว่าเอามาซื้อมาอย่างเดียวไปแล้วขึ้นไปฝันบัตรก่อนมาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ยฝรุ่งมาเป็นเจริญเลยฝรุ่ง โอ้โอยพ่อใหญ่อันนี้มารกลอกเคยเป็นจะได้เขาบอกห้องบ่นเหนอนตำรวจเขาว่าจังไงบ่เขาถามเขาว่าจังไงว่ามีอย่างม่าแม่มีมานหน่อยเออเข้ว่าจังไงบ้านนี้ไ่ได้บอกเขาว่ามีมานหน่อยบอกเขาว่ามีแต่นแนวกิน <laughs> ไปเจอกันอยู่บ้านในดอนบ่ได้แวะสายบ่บบบนี้ สิบวได้เปลี่ยนพสิบท่นเเปลี่ยนซิมเด้โอเคอดนไลยเมนสิไปแวะบ่อนอื่นมาจากโอเคเจอกัน,นอนยูออ่อหโอ้โหโ้โหโอ้โหโต้โหอ้โหโ้หลอ้โหโอ้โหโอ้ออ้โหโอเหรอไอหอไอ้โอ้หโอไโหโอ้้อ้ ปนกิดยากพี่น้องตอนสิเอามาแต่อยากไล่มามันจะโดนเนี่ยนะเนาะกิดยากแบบว่ามันจะเอาขามได้ก็หนั่งหนึ่งอย่างนี้นะเพราะว่ามันเป็นสัตว์เนาะแต่ว่าเขาขามได้พี่น้องเป็นมาเป็นอะไรแต่ว่าก็ต้องเบิ่งความเหมาะสมเด้อผู้ใดสิเอาขามเอามาเลี้ยงมายังเพิ่นกับบัวยังแบบนี้เนาะเราฝากรถเอาไว้แมน <c oughs> สองวันสามวันหรือสองวันนี่ฝากไว่าอีกนิดพี่นนองกันเนาะก,กันยังเข้ากัอยูนี่ละตามชีอหอดบ้านกดอีกลายกิโลอยู่ยังมะหัวทิตอนมาตอนอ้นยังอ่อนตอนนี้เข้าเลินทาามาฮอดอา่าเมื่อโฆษนาสมบูรณ์นะพี่เนาะสองสมองตามล่องหอด ออกซาโลเป็นสีออกหาซาบบีสีออกลูเก๋สีออกแล้วเหนไหมเจฟแแต่เจแตไรมันตังไหนมาตังหือมันจะอกฮะบมันปัมันปัตะไ่จเจนออกอีเมืองเนาะบ่ได้ออกบ่ได้บ่ได้ไปออกเบปกเสะสันบ่ไปออกเก็บปกเสมันจังหงมอใหญ่ามอต ไปแปะเซ่แป๊บเดียวไปนอนอยู่อันนั้นถ่ายอยู่หันเศร้าหงุดหนึ่งแส้นตายเียนะของคุ้นฟอดนะออกเข้ากับเออแบบนั้นเป็ดประลายแล้วขาออกกับอันนี้จะง่าย ยังนี้มันหงอหน่อยน่ะกะออกเตะหรอกแต่ว่าไปห้องมอใหญ่มันกะอันนี้น่ะห้อจ่าเนี๋ยวก็มาออก็องต้องทำกูได้เลยว่ากสบเกะประมาณหัวทีกาวุ้งหันถีกา อยากจะหอนชอบวิออกลูกย่ามหอนเนาะแหง <c oughs> อยู่กรรมแหงสิแบบว่หอนจะรับคุณซีคุณซาเอาไปพี่น้องเลยคนอยู่กรรมอยู่กรรมเรคือกินน้ำหอนอยังเหรอพี่น้องไปกันหน่อยครับเนาะมาแวะยามท้ามขาซาโดกัะหน่อยหนึ่งเอนเทนต์ออกง่ายๆค <c oughs> ุ่นี่พี่น้องคุงนี้ <c oughs> อืม <c oughs> มาถึงบ้านแล้วสบายดีสบายดีป่านเอ้ยมาลูฟี่ขึ้นเด้อยู่กับสายป่านแถอนาะไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำให้มันไปเอานะไปถือดีๆถือดีมาถือดีๆเอามาพี่คิงเอาเอาสิเอามาอาบน้ำอยู่พี่อยู่หูเอาสิดีเป็นแต่หอนครับโอ้ยเอาไว้เอาไว้ในโกงสันพ่อแหละมันเด่นก้อนมันเล้งจุ

อนนันนั้มนมะนั่ตือทำูอันมะนําเนี่ตีเทปตีแมสแนโอ้ยจะเป็นยังตัวนี้อาบแห้งตัวนี้เทบน,น,นั่ยังเหม็นน้าหนิท่านอาบน้ำมันก็เหม็นตัวกระกระสอบอาหารมาหนึ่งกระสอบจำสิกิน กินเวทเป็นปีเป,นปเป็นเดือนอ,อนปะ็น่อาหารมานิแม่อาหารมามันเป็นเนือนี่เออนะอาหารมนะาหมามันเป็นเนือ,อนะี่กมมันเนาะผิวขาวกินข้าวกันยังเอออือ่ออบนบุญบาทไอ้ดอนพี่น้องมีข้าวปุ่นบ่ะกํเอ็่ะฮ้ย นายหยอกม,มันหด้อหลาป้ามันลินก่อนมันยังบนท่านด้เคยเมืเม่อไม่แรงจังไงมันพี่น้องจังไาจังหวากันเนาะเลี้ยงมาเย่ไต่เลี้ยงมาแล้วอ,อีเมยงมังบนท่านด้เห็นเนาะเจ้ากระสีดาเจ้ากระสีวะจังไงผิวเข่ามีอีหยังกินนี่นะบนท่านด้กินเขา่าเขาา่าซาโอเข่าเพศ

ขาถุงสามโลนะมา่บนริดต่ดห่้วีนน้ำาใส่หลายว่าแม่บานประธานไอซไลดืแล้วนาะดฟีดฟีโอ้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  ยังอ so ันนี้คืออะนรปุ๊บป้าทีโตเอ้าเอ้าเอ้าใช่ปันจีดีดินแต่ก็มาแล้วแต่ละมือมนตื่นขึ้นมที่ีดแม่เอามันล่มันนอนน้ำอกเห็นบ่มาลัดว่าบอสสืบมาให้คอยะพยาไปนอน เดินไปนอนก็มาข่อยสุ่มออยู่สายแปดฮีบเขาดูเลยหนึ่งสามเนาะมาแข่งว่าร้านสองคนแต่หักเนาะตาขม้าอยู่มอละกีเห็นมอมอละกีสิเป็นใจใดเลยเนาะว่าจูบมันก็ได้บนนันจังจูบมันเบาอาบหนามกันมาแล้วบ่ดเบาเท่าไหร่อับนามเนาะมันยังเห็นอยู่อืม จูก,กตอนนี้แต่จะขันจบมิเนนนน็มนามอกันเมนืองแรนแรนแข่งกันกับมันเมืงแรนไปทางนัง่นปุ๊บปุ๊ปุ๊เามันบลแรนนสะสัต <laughs> ูฟีบาซุกซือให้ลูฟีเนาะที่ทำอ,อีทบาสีซือเอลทเอ้าเอลทนซือคืออะไรลูกไอ้นี่พนโอ้ยนางยีก็ได้่าโอ้ยลูฟีดีก่อนลูฟีนี่ เทอะดีเนาะดูฟี่ดูฟี่จะยิกน่องเด้อแท่งน่องซื่อๆเด้อจะยิกน่องเจ็บเด้อโอ้ยตายจะเห็ดแน่นอนจิ๋ละไปพี่น้องคลิปนี้กระซิเบิ้ลเพื่อนสมีเด้อเดินทางมาแต่ไทยเอามามานำเสนอผมก็ขอบใจพี่น้องที่ชับส้มคลิปนี้เด้อใจกันหน่อยถึงเอาเมื่อแต่ว่าเลี้ยงอยู่นี่บ่ได้ดอกถนนใกล้ถนนไม่ปลอดภัยเออ เห็นมามันสีดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันไหมครีมหนาพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายก่อน